สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนศรีจอมทองอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้เรายังอยู่ที่บทที่ 2 เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 1,000 ค่ะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อที่ 2.12 เรื่องการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย สอนโดยคุณครูวันเพ็ญเบี้ยวบรรจงนะคะ สาระสำคัญของการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย การหาผลลบของจำนวน2จำนวนโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน โดยเริ่มจากหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยตามลำดับ ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้ง มีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักสิบไปหลักหน่วย ถ้าเลขโดดในหลักสิบของตัวตั้ง มีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักสิบของตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักร้อยไปหลักสิบค่ะ วันนี้เราจะเรียนในหัวข้อการหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายมากกว่า1หลักที่มีตัวตั้งไม่เกิน 1,000 ค่ะ วันนี้คุณครูไปห้างสรรพสินค้า ซื้อข้าวสาร 430 บาท อาหารกระป๋อง 291 บาท คุณครูซื้อข้าวสารมากกว่าอาหารกระป๋องกี่บาท ให้นักเรียนช่วยคุณครูคิดสิคะ ว่าคุณครูซื้อข้าวสารมากกว่าอาหารกระป๋องกี่บาท ใช่แล้วค่ะ ให้เอา 430 ลบด้วย 291 ถูกต้องค่ะ ฉะนั้นให้เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ 430 ลบด้วย 291 เท่ากับเท่าไหร่ ลองมาแสดงวิธีคิดดูนะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย 430 ลบ 291 เท่ากับเท่าไหร่ ขั้นที่ 1 นะคะ ให้ลบในหลักหน่วย ฉะนั้นให้นักเรียนเขียนชื่อหลักก่อน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แล้วก็นำตัวเลข 430 เป็นตัวตั้งนะคะ ลบด้วย 291 เป็นตัวลบ เท่ากับ ฉะนั้นขั้นที่ 1 ให้พิจารณาการลบในหลักหน่วย ดูนะคะ 0 ลบ 1 ได้ไหมคะ 0 น้อยกว่า 1 ลบไม่ได้นะคะ เมื่อลบไม่ได้ทำยังไงคะ เมื่อลบไม่ได้นะคะ ให้ทำการกระจายจากหลัก 10 มาหลักหน่วย หลัก 10 คือเลขอะไรเอ่ย พิจารณาในหลักหน่วยนะคะ หลัก 10 คือเลข 3 ฉะนั้นกระจายจากหลัก 10 มาหลักหน่วย 30 กระจายมา 1 10 เหลือ 2 10 นะคะ ส่วนหลักหน่วยเป็น 0 หน่วย กระจายจากหลัก 10 10 หน่วย ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 10 หน่วย ตอนนี้ 10 หน่วยลบ 1 หน่วยได้หรือยังคะ ลบได้แล้วนะคะ 10 ลบ 1 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 9 นะคะ เมื่อได้หลักหน่วยแล้ว ขั้นที่ 2 มาลบในหลัก 10 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เขียนชื่อหลักข้างบนก่อน หลังจากนั้นให้นำตัวตั้ง 430 ลบด้วย 291 นะคะ ฉะนั้นพิจารณาในหลักหน่วยก่อน 0 ลบ 1 ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ จากนั้นทำการกระจายจากหลัก 10 30 ถูกกระจายไป 1 10 เหลือ 2 10 นะคะ ฉะนั้น 0 10 โทษที 0 หน่วยนะคะ รวมกับ 10 หน่วยที่ทำการกระจายจากหลัก 10 มา 10 หน่วยเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับ 10 นะคะ 10 ลบ 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 ต่อไปมาพิจารณาขั้นที่ 2 ก็คือลบในหลัก 10 ตอนนี้หลัก 10 เป็นเลขอะไรเอ่ย เลข 2 2 ลบ 9 ได้ไหมเอ่ย 2 ลบ 9 ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นต้องทำการกระจายจากหลักร้อยมาหลัก 10 นะคะ หลักร้อยก็คือ 400 กระจายมา 100 เหลือ 300 ส่วนหลัก 10 มี 2 10 กระจายจากหลักร้อยมาอีก 10 10 10 10 บวกกับ 2 10 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 12 10 12 10 ลบ 9 10 ได้หรือยังคะ ลบได้แล้วนะคะ 12 ลบ 9 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 3 ค่ะ เมื่อได้ขั้นตอนที่ 2 แล้วไปขั้นตอนที่ 3 เลยค่ะ ขั้นที่ 3 ลบในหลักร้อยนะคะ เขียนชื่อหลักเหมือนเดิม 430 เป็นตัวตั้ง ลบด้วย 291 ได้เท่าไหร่ เมื่อกี้ขั้น 1 กับขั้น 2 ขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 เราทำมาแล้วนะคะ 0 ลบ 1 ไม่ได้กระจายจากหลัก 10 หลัก 10 มี 30 กระจายมา 1 10 เหลือ 2 10 0 หน่วย 0 หน่วยกระจายจากหลัก 10 มาอีก 10 หน่วยก็เป็น 10 หน่วย 10 หน่วยลบ 1 หน่วยได้ 9 ส่วนหลัก 10 เมื่อกี้นะคะ หลัก 10 2 ลบ 9 ไม่ได้ กระจายจากหลักร้อย หลักร้อย 400 กระจายมา 100 เหลือ 300 2 10 กระจายจากหลักร้อยมาอีก 10 10 2 10 บวกกับอีก 10 10 เป็นเท่าไหร่คะ 12 10 12 10 ลบ 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 3 ฉะนั้นขั้นที่ 3 ลบในหลักร้อย เอาละค่ะ ขั้น 3 ลบในหลักร้อย 3 ลบ 2 เหลือ 1 นะคะ ฉะนั้นเราลองมาเขียนแสดงวิธีหาผลลบกันนะคะ วิธีทำนะคะ ตอนนี้เราไม่ต้องเขียนชื่อหัว ชื่อหลักแล้วนะคะ ตรงหัวข้างบนนี้ไม่ต้องเขียนแล้ว เขียนตัวเลข 430 เป็นตัวตั้งเลยนะคะ ลบด้วย 291 มาลบกันค่ะ 0 ลบ 1 ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ กระจายจากหลัก 10 30 กระจายมา 1 10 เหลือ 2 10 0 หน่วย กระจายจากหลัก 10 มา 10 หน่วย 0 หน่วยนะคะ บวกกับอีก 10 หน่วยเป็น 10 หน่วย 10 ลบ 1 เหลือ 10 ลบ 1 ได้ 9 นะคะ ต่อไปมาพิจารณาในหลัก10นะคะ2 10ลบ9 10ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้ กระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็คือ400กระจายมา100เหลือ300 2 10กระจายจากหลักร้อยมา10 10 10 10บวกกับอีก2 10เป็นเท่าไหร่คะ12 10 12 10ลบ9ได้แล้วนะคะ12 10ลบ9ได้3มาหลักร้อยต่อนะคะ3ลบ2ได้1นะคะ ดังนั้น430ลบ291เท่ากับ139ค่ะ สรุปได้เลยนะคะ คุณครูซื้อข้าวสารมากกว่าอาหารกระป๋องกี่บาทคะ139 บาทนะคะ เอาละค่ะ ข้อสังเกตนะคะ139เป็นผลลบ บวกด้วย291เป็นตัวลบ เท่ากับ430ตัวตั้งนะคะ ฉะนั้นให้นักเรียนจำไว้นะคะ ให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบโดยเอาผลลบ บวกตัวลบ ซึ่งจะเท่ากับตัวตั้งพอดี ถ้าเท่ากันแล้วแสดงว่าคำตอบข้อนั้นถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูตัวอย่างตัวที่2ตัวอย่างที่2นะคะ506ลบด้วย149เท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะ ตอนนี้เราจะไม่เขียนชื่อหลักข้างบนแล้วนะคะ เราจะเขียนเป็นตัวตั้งอย่างนี้เลย506ลบด้วย149มาพิจารณาทีละหลักนะคะ เริ่มด้วยหลักหน่วยก่อน6ลบ9ได้ไหมเอ่ย ไม่ได้นะคะ ทำไมถึงไม่ได้ล่ะคะ เพราะ6น้อยกว่า9นั่นเอง ฉะนั้นทำยังไงล่ะคะ ยืมจากหลัก10หรือกระจายจากหลัก10แต่ตอนนี้หลัก10เป็นเลขอะไรเอ่ย เลข0กระจายได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องกระจายจากหลักร้อยเลยนะคะ ฉะนั้น500กระจายมา100เหลือกี่ร้อยคะ เหลือ400นะคะ ฉะนั้นตอนนี้หลัก10จาก0 10กระจายจากหลักร้อยมา10 10 0 10บวกกับ10 10ก็เป็นเท่าไหร่คะ เป็น10 10ตอนนี้หลักหน่วยสามารถ10หลัก10สามารถกระจายมายังหลักหน่วยได้แล้วนะคะ ฉะนั้นหลักหน่วยนะคะ เดิม ตอนนี้หลักหน่วยเดิมเป็น6กระจายจากหลัก10มา10หน่วย ฉะนั้น10หน่วยถูกกระจายไป10 1 10ก็จะเหลือ9นะคะ เหลือ90 ส่วนหลักหน่วยจากเดิมมี 6 หน่วย กระจายจากหลัก 10 มา 10 หน่วยนะคะ 10 หน่วยบวกกับ 6 หน่วยเท่ากับเท่าไหร่ 16 นะคะ ตอนนี้ 16 ลบ 9 ได้หรือยังเอ่ย 16 ลบ 9 ได้แล้วนะคะ 16 ลบ 9 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับ 7 นะคะ ตอนนี้มาพิจารณาหลัก 10 ต่อนะคะ หลัก 10 9 10 ลบ 4 10 เหลือ 9 ลบ 4 ได้ 5 นะคะ มาพิจารณาหลักร้อยต่อ 4 ลบ 1 ได้ 3 ตอบ 357 นะคะ ดังนั้น 506 ลบด้วย 149 เท่ากับ 357 นะคะ มาดูข้อสังเกตค่ะ 357 ก็คือผลลบ บวกด้วย 149 คือตัวลบ จะเท่ากับ 506 506 คือตัวตั้งนะคะ แสดงว่าคำตอบ 357 ถูกต้องนะคะ ให้นักเรียนสังเกตดูนะคะ ผลลบบวกด้วยตัวลบก็จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ แสดงว่าคำตอบ 357 ถูกต้องค่ะ ต่อไปมาดูตัวอย่าง สุดท้ายนะคะ 724 ลบด้วย 136 เท่ากับเท่าไหร่ วิธีทำ นักเรียนไม่ต้องเขียนชื่อหลักข้างบนแล้วนะคะ ให้นักเรียนเขียน 724 เป็นตัวตั้งเลย ลบด้วย 136 มาพิจารณาในหลักหน่วยก่อนนะคะ 4 ลบ 6 ได้ไหมคะ 4 ลบ 6 ไม่ได้ เพราะตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบจะลบกันไม่ได้นะคะ ฉะนั้นต้องกระจายจากหลัก 10 หลัก 10 ก็คือ 2 10 กระจายมายังหลักหน่วย 1 10 ก็จะเหลือ 1 10 นะคะ หลักหน่วยเดิมมี 4 หน่วย กระจายจากหลัก 10 มา 10 หน่วย ก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 14 หน่วย 14 ลบ 6 ได้หรือยังคะ 14 ลบ 6 ได้แล้วนะคะ 14 ลบ 6 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 8 แล้วมาพิจารณาในหลัก 10 ต่อ 1 ลบ 3 ได้ไหมคะ 1 ลบ 3 ไม่ได้นะคะ เพราะอะไรเอ่ย เพราะ 1 น้อยกว่า 3 นั่นเองนะคะ ดังนั้นต้องทำการกระจายจากหลักร้อยมาหลัก 10 นะคะ หลักร้อยเดิมเป็น 700 กระจายมา 100 เหลือ 6 นะคะ ตอนนี้หลัก 10 เป็น 1 10 กระจายจากหลักร้อยมา 10 10 10 10 บวกกับอีก 1 10 เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 11 10 นะคะ ตอนนี้ 11 ลบ 3 ได้หรือยัง ได้แล้วนะคะ 11 ลบ 3 ได้เท่าไหร่เอ่ย ได้ 8 นะคะ ต่อไปมาพิจารณาในหลักร้อยต่อเลยนะคะ หลักร้อยก็คือ 6 ลบ 1 ได้ 5 นะคะ ฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือ 588 นะคะ ดังนั้น 724 ลบด้วย 136 เท่ากับ 588 นะคะ มาดูข้อสังเกตเหมือนเดิมนะคะ 588 ก็คือผลลบบวกด้วย 136 นะคะ จะเท่ากับตัวตั้ง 724 นะคะ ฉะนั้นผลลบบวกตัวลบก็จะเท่ากับตัวตั้งเสมอนะคะ เอาละค่ะ ข้อสรุปของการเรียนในวันนี้นะคะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจาย การหาผลลบของจำนวน 2 จำนวนโดยการตั้งลบ ต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน แล้วจึงนำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันค่ะ ถ้าหลักใดตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ต้องกระจายจำนวนจากหลักถัดไปทางซ้ายนะคะ เมื่อเราเรียนจบแล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จะได้เก่งๆขึ้นนะคะ เอาละค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนหน้า 106 ถึงหน้า 108 ค่ะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดเลยนะคะ ให้เขียนแสดงวิธีทำโดยเขียนในแนวตั้งนะคะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดต่อเลยนะคะ วันนี้แบบฝึกหัดหน้า 67 ถึง 69 ค่ะ ให้นักเรียนฝึกทำเยอะๆนะคะ นักเรียนจะได้คล่องขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ